สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้คุณพ่อครับ เพื่อตอบแทนพระคุณท่านนะครับ จำได้ตั้งแต่ตอนยังเล็ก พ่อ ซื้อรถให้ผมขี่ ไปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้พ่อคุณพ่อผมเกษียณมาช่วยงานอยู่ที่ทุ่งนา ตอนเย็นแกก็กลับบ้าน ตอนเช้าแกก็มาทุ่งนา อันนี้ก็เลยซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้คุณพ่อ ฟ้าบ สัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยนะครับ รถใหม่ <laughs> ร้อยตำรวจเอกพิทักษ์
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
อ่าซื้อ
อ่านึกว่าลูกพูดเล่นเฉยๆนะนี่
อ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์นะครับ
ได้จริงครับวันนี้มาถึงแล้วครับ
อ่า
แล้วถึงแล้ว สีถูกใจด้วย ดีตรง
แอดถือนะ อ่าขอแอดสิบห้าโลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีวันฝนตกๆนะฮะณทุ่งนาจอนนี่นะฮะ เซอร์ไพรส์คุณพ่อครับ
เออ
ร้อยตำรวจเอกพิทักษ์ศรีสมงครับนี่คือตัวอย่างแบบอย่างที่ดีของผมนะครับในอาชีพตำรวจนะครับ คุณพ่อผมเกษียณมาสามปีแล้วนะครับในร้อยร้อยตำรวจเอกนะครับผมเกิดในครอบครัวตำรวจมีคุณพ่อเป็นตำรวจภูธรนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็ เติบโตมาเป็นลูกตำรวจรักตำรวจนะครับ หน้าอกข้างซ้ายผมสักตาโล่ครับผมรักอาชีพตำรวจและผมสัญญาจะเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนและประเทศชาติและองค์กรตลอดไปนะครับ อ่า วันนี้นะฮะก็เห็นคุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์เวฟ <laughs> ลงคันแท้เหมือนนั้นก็เลยหารถที่ ที่มันแบบให้พ่อแบบไม่ต้องล้มนะครับมาดูครับเดี๋ยวมารีวิว รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอาลง บอกโต้งนาผาเป็นยังไงนะ ฮะ
นำโชคชน
โอ้ยมึง มีแบบ พ่วงมาด้วยนะครับผมเอาแบบพ่วงมาเอาไว้แก้ฟืนมาอบสมุนไพรครับ <laughs> อืม
ค่อยๆได้ตรง
วันนี้ที่อุบลก็ฝนตกนะครับอ่า ขอบคุณแอดสิบห้าโลโอเล่โต้งขาล็อกนะฮะที่ อ่าดีครับ
นี่ยกโป้เลย
เนาะยกโป้หน่อยลูกยกโป้หน่อยลูกยกโป้ยกโป้หน่อยแผ่นดินถูกครับก่อนถูกครับก่อนถูกครับถูกครับอ่า
อ่า ครับ เออ
ใส่นี่ก็ใส่นะลูกนี่เงี้ยเงี้ย
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
มันงัดขนาดลงมาน้ำเด่น
อ๋อ พ่ออุ้มร้านก็ได้โอเล่มาจับอ่า
ไป ไปอยู่กับปู่ก่อนเนาะ
อยู่กับปู
อืมให้โอเล่ไป
อ่า ถือร่มนะถือนะอ่าโอเล่มาช่วยเอาลง
ช่วยทำงาน
มีพ่วงด้วยนะครับ เอาไว้มาแก้ฟืน สำหรับท่านใดอยากมาอบสมุนไพรกับผมนะครับฟรีนะครับที่นี่ผมมีเตาอบสมุนไพรแบบภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างดีเอามาไว้แก้ฟืน <laughs> โอ้ มีงั้นงั้นแบบนี้ด้วย ลูก
N N เลย
เอ อ
N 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 เลย
งั้น งั้น อุ้ยดูดูมอไซค์หนูนู่นนู่นนู่นลูกนู่นนู่นเห็นไหมมันเหมือนหุ่นยนต์เลยลูกเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลย
อืม
เออ อ่านะฮะ
เดิน เอาเอาลากออกหลีกทางมึงกันนะ
โอ้ อย่างดีเลยใช่ไหม
เอาไปพุ่นเลย
เออเอาไว้
ลากออกไปเลย
ไว้ใส่ฟืนได้เลยนะนี่อืม ขี่
ครับ
มาแล้วเงี้ยเงี้ยนะ ครับ
N N มาแล้ว N N
เงี้ยนะครับ นี่แหละมอไซค์หนูลูกมอไซค์หนูเดี๋ยวให้ปู่พาขี่
เอ อ ของร้านปู่ของร้านปู่
เดี๋ยวให้ปู่
N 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 เลย
เดี๋ยวให้ปู่พาครับให้ปู่พาเงี้ยเงี้ยนะลูกนะ นี่ครับ
ครับ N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 
เออเงี้ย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 
N
เงี้ยเงี้ยเนี่ยลูกเงี้ยเงี้ยนะ
เออ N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  ครับมอไซค์ปู่มอไซค์หลาน
เออเงี้ย มอไซค์ปู่มอไซค์ปู่มอไซค์หนูนั่นแหละลูก
มอไซค์ปู่มอไซค์หลาน
อ๋อ เห็นยังไง อ่าอ่าอ่า แอดเข้ามาดูกล้องแอดเข้ามาใกล้ๆเออเห็นปะ เดี๋ยวไปแอดคีย์คีย์เป็นอยู่บนแนวนี่ ฮะคีย์เป็นมั้ย <laughs> แอดกับคีย์เป็นไหม เฮ้ยพี่น้องแอลวันดีเทฟซี่เนี่ยเพิ่นถามหาแอดนะครับคนดีคนน่ารักนะครับ ยังอยู่ครบรอบหนึ่งปีบางสองมือที่แล้วแล้วมันเด้งฟีดขึ้นมาแอดอยู่น้ำกัน อ่านะครับแอดสิบห้าโลยังอยู่นะครับยังน่ารักอยู่นะครับของแท้นะครับอ่าแอดถ่ายต่อ
ครับเออของหนูของหนู
มาแล้ว มาแล้ว
นะ
มือใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ
มอไซค์หนู
เซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับคุณยืนเยี่ยมอยู่คุณครับ เออยืนเยี่ยมอยู่กับหลาน โอ้โห
โอ้ N N เลย
โอ้ งั้นงั้นงั้นหนูลูกงั้นงั้นหนูแบบเท่เลย แบบเท่เลย
N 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 เออ
แบบเท่เลยงั้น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 
N N N N
อุ้ยอย่างเท่เลยลูก
เออ
อู้แบบเท่เลย
เห็นไหมเห็นไหมคุณพ่อจัดให้ร้านร้านปูเลย
อู้คุณพ่อจัด อืมพ่อจัดให้เลย อืม อ่า อู้ แบบเท่เลยลูก โอ้ มาแล้ว นะครับ เซอร์ไพรส์คุณพ่อแล้วนะครับนี่แหละครับของขวัญจากลูกชาย
น่า เออ
ให้กับคุณพ่อเอ้ยเงี้ยงั้นกับปู่ลูกขึ้นเงี้ยงั้นเลย
อันนั้นเลยอันนั้นเลย
พ่อผ้าขึ้นคาบมั้ยพ่อเออ
เอาเลยอ่ะ
อ่า
น่ะ น่ะ ตั้งลำก่อนนั่น
โอ้ ให้มันเห็นเต็มรถนะ อ่า โอ้
ดูคันใหญ่เลย
ทานฟอร์เมอร์ โอ้คันมาเริ่มเลย
ล้มไม่ได้นะหลานปู่
โอ
ล้มไม่ได้นะถ้าล้มเอาขึ้นไม่ได้นะ
้ยให้มันเห็น เอ้ย เอาพระขึ้นกับปูลูกเอ้ยไม่ปูก็ขึ้นคาบก่อนนี่ปูขึ้นคาบ
เออ อ่ะอ่ะ
อ่าปูขึ้นคาบ
อ่ะโอ้
ไม่พ่อขึ้นก่อน หลานไม่กล้าขึ้นนะ
เฮ้ไป
มาเดี๋ยวพ่ออุ้มไปก่อนอ่าให้ปูขึ้นคาบก่อนเร็ว ให้ปูขึ้นคาบเป็นเออขึ้นพ่อก็ขึ้นคาบเลย
ขึ้นขึ้นด้วยกันขึ้นด้วยกัน ขึ้นด้วยกัน ขึ้นด้วยกันขึ้นด้วยกัน ครับนี่ไงขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นอย่างนี้เลย
อ่า
N N N
แอนแอน
N
โอ้โห
นะ
แบบที่ แบบที่เลยปู
อ่ะปิดปิดไหนล่ะ
แป๊กแป๊กอยู่ไหน
ปิดอยู่ไหน
นี่แป๊กแป๊กลูกแป๊กแป๊กอยู่ไหน
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ไงแป๊กแป๊กเออ
นานอ่ะ เอ
เอ
อ
ออุ้ย
เออ
เงี้ยเงี้ย
เออ
เงี้ยเงี้ย
นาน
อุ้ย
เอาไหมเอาไหม
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยลูกเอาบีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อยลูกบีบแต่ บีบบีบตรงนี้ลูกนี่แต่ตรงนี้
ครับจังไดล่ะ
อันนี้เวลาเอาใส่เอาใส่ตรงไหน ฮะ
นะ นี่บีบแต่บีบแต่
เดี๋ยวนะ
นั่นไง
เอาลงบีบบีบนี่แล้วเอาขึ้นแบบไหนนี่
น่า
อ๋อเอาใส่น้ำไปก่อน เอาถอยไปไป
สตาร์ทมืออยู่บ่นี่ เอ้าเสร็จละ
เป็นไงพ่อมักถือใจวะ
โอ้ยมาทานแล้วนะ
ถือใจวะมาทานวะเดี๋ยวมือแรงเฮาจวดพ่อเฮา
สตาร์ทกดตรง
หืม
มือแรงจวด
กดเบรก แล้วก็กดคันเร่งแล้วก็กดตัวนี้พอ
จวดจวดมือแรงจวดพ่อ
ได้แล้วค่ะสตาร์ท น่าจะยังไม่ทันได้ใส่น้ำมันเดี๋ยวต้องใส่น้ำมันก่อน
บ่
แน่รถบ่มีน้ำมันบ่นี่
เนี่ยเอาน้ำมันซื้อมาแล้ว
เอา เออ
ครับโอ้ เอาเลยฮะ โอ้รถคันใหญ่เหรอ
เออเดี๋ยวพ่อพาขับให้ปู่ขับก่อน
ใส่หยังใส่เก่า
เครื่องเครื่องสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซีเนาะอันนี้ขี่ขึ้นแท่นแท่หน้าได้บ่นี่
นะ
ขี่ขึ้นขั้นแท่หน้าได้บ่นี่
ได้ครับลองเลยครับลองเลยลองเลยได้ครับ
ได้เลยแมันบ่ บูเลยได้เลยแมันบ่ บึ้นบึ้นเลยเลยแมันบ่
ครับผม
มันมันถอยหลังเลยบ่นี่
ไปได้ครับ
โอ้มีเกียร์ถอยหลังอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออโต้ครับ
ห่วยคันขี่คันถอยหลังบ่ได้เอาเมื่อเลยเด้บ่ซื้อเด้อ แกจังได๋มันคันบ่ไงนึง นะฮะ
อ้าวอืม ฮะโอ้ล่มล่ม
อ๋อลูก ไหนเห็นไหนน้อง
ถ่ายรูปไปเลยโทษโทษ
โอ้งามบ่พ่อ
งาม
โทษตัวนี้
งามบ่
งามงาม
เขาท่าบ่
โอ้
โอ้มีมีพอรีโมทบ่ดิ โอ้
โอ้ใจรีโมทให้มันแล่นไปเองเลยน่ะ <laughs>
เอาขี่ยังไงทีนี่ ไหนวิธีขี่ เบรกบ่นี่
ครับพี่ยกตัวผมมาดี
ฮะ
แต่ผมรับเดี๋ยวใส่นี่กัน เดี๋ยวนี่เก็บเก็บไปก่อนก็ได้ครับรีโมทยังยังเพื่อ
มันรีโมทเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย
มันเสียน้ำ
อ่า
กลัวเหรอ มากลัวทำไมรถเรา
อ่า
หมุนด้วยหมุนยนต์
นะนั่น
นี่เบรกข้างในก็ได้ครับ
หมุนยนต์อะไร
รถเรา
อันนี้มันเบรกบ่นี่
แม่น
อ่าเบรก
ครับ
อันนี้เบรก
ขี่กับพ่อไหม
นี่ปุ่มสตาร์ท
อ่าบีบต้องบีบจังสตาร์ทมันวะบีบ
หืม ครับ
อันนี้คันเร่งบ่เนี่ยอ๋อคันเร่งอยู่นี่ เอา
เขาเขาเกียร์ครับเขาเกียร์ครับ
เขาเกียร์ต้องเหยียบเบรกบ่
เหยียบก็ได้ไม่เหยียบก็ได้ครับไม่เป็นไรพักออกมา
อ่าอ่า พักนี่คือแล่นหน้าบ่
ดันไปข้างหน้าอันนี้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 คือเกียร์เดินหน้า แล้วเกียร์เป็นตัวดีครับ
โอ
นั่นเห็น้ไหมพ่อไปแล้วโอ้ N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  เลย นี่ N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 
เบรกนี่คือมีทั้งเบรกขาเบรกหน้าเห็นปะ
แม่นครับเกียร์เกียร์ขาเป็นมา
ฮะ เบรกขาเบรกหน้า ยังหน้าจอมียังแน่นี่
ก็ผมพวกนี้ครับเป็นปกติพวกนี้ยังหลายครับครับ
มันเลย
พวกนี้ก็แค่เปิดไฟไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวยังยังแต่สำคัญคือปุ่มเนี่ยครับปุ่มดับปุ่มดับเครื่อง
ไฟ ปุ่มยัง อ๋อปุ่มนี่แล้วเครื่อง
อ่า ถ้าถ้าลองเที่ยวเผลอกดไว้นี่สตาร์ทบ่ติดเนี่ยต้องกดต้องกดออกเออกดออก
อ๋อ อ่าวิธีจะสตาร์ทก็คือ
ตีเบรก
กำเบรก
ครับ
แล้วก็
ปุ่มปุ่มนี่ปุ่มข้างหน้า
บกความง่ายวะ
รถความแล้วครับ
ดีโค้ง ดีโค้งแบบนี้มันมันขวมปะ
อ่าถ้าถ้า
ขวมง่ายวะ
ถ้ามันแบบพื้นที่แบบว่า หยาบเนี่ยมันก็ความที่ถ้าถ้าถ้า
อ่ะเราถอยหลังมาดิสิถอยหลังเฮ็ดจังไหน
ครับ ก็ ดึง
เข้าเกียร์ถอยหลังที่
เดี๋ยวดึงพักพักออก
หักออก
แล้วก็ดึงดึงไปข้างหลังเลยครับ
หักออก หลังมั้งสิวะ
ได้ครับ
โอ
อ๋อ้
เออพ่อจ๋าขับนั่นเห็นไหม พ่อจ๋าขับ
เดินหน้า
โอ้ย ไปแล้วเอ้ยไป อ่ะ นี่นี่ เออพ่อจ๋า
ปู่ร้อง
นั่นเห็นไหม โอ
เอาพ่อมาขี่บ้างพ่อพ่อมาขี่บ้างเจ้าของรถมาขี่ดูดิเจ้าของรถเออ
้ อ่า
พ่อขี่ขี่ง่ายขี่ดีพ่อ
ขี่ง่ายครับขี่ง่ายขี่ง่ายครับ
โอ้แบบเท่
เกียร์หน้าและเกียร์หลังเดียว
โอ้โอ้มันขึ้นไหล
พออย่าลืมเบรกด้วยเบรกเบรกเบรกไปน้ำ
เบรกเบรกมือเบรกตีน
โอ้
เบรกไปน้ำครับ
อ่าคันเร่ง
ซ้ำซ้ำ
อันนี้เบรกตีน
อ่าคันเร่ง
ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆเร่งไป
นี่คันเร่งอยู่นิ้วโป้นี่อ่า
เออ
นิ้วกดด้วย เพราะไอ้ประคองเรื่องเบรกไว้สำคัญเบรกกันแล้วไม่ต้องจะจะเผลอจะเผลอปล่อย
อ่า อ่าบีบ
ค่อยค่อยเร่งไป ก็ต้องย่านความครับก็ต้องก็ต้อง
ไปแล้วบ๊ายบาย
แบบเท่
ห่วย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 มันคือบ่เลี้ยว
หักโลดพอหักโลดก็ต้องก็ต้องฝืนหักเลย หักหักหัก เลี้ยวเลี้ยวน้ำเลี้ยวน้ำ เลี้ยวเลยพอเลี้ยวเลย เบรกพอเบรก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 
กะเลี้ยวมาพี่ที่ละเคลียร์ขึ้นปูนพี่
เดี๋ยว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 
ว่าเบรกต้อง
ใส่ละเกียร์
ครับ จะดึงดึงดึงออกแล้วดึงออกแล้วไปข้างหลัง ดึงดึงออกข้างนอกกันแล้วก็ดึงดึงไปข้างหลังสิ ดึงสิครับ
อืม
อ่าถอยหลัง
ค่อยค่อยเร่ง
อ่า
ค่อยเร่ง
กดที่หลังก็กด
อ่า
เออกดเลย เออ เออ อ่า
<laughs>
อ่าไปเดินนาที่นี่ อ่า
อันนี้ เอาอีกเอาอีกอีกรอบนึง้อีกอีกรอบนึงอ่า
โอ เออ ต้องเบิ่งตามนี้มันนี่ก็ได้
กดคันเร่งนี่เหรอ
ว่า มันบ่ได้
พอหักพอหักไปเลยหักหักไว้ก่อนหักไปแข็งไว้ครับ
<laughs>
ตำร้านกาแฟเลย โอ้แบบที่ แบบที่ อ่านะครับกับนี่แหละครับก็คือ ตอบแทนคุณครับ เห็นพ่อบอกว่าอยากหามอเตอร์ไซค์มาให้ใหม่เลยเลยเซอร์ไพรส์ท่านนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการตอบแทนพระคุณพ่อเลยซื้อมอเตอร์ไซค์ แบบ แน่แล้วไม่ใช่เหรอ อ่า อ่า แบบนี้ให้แกได้ลุยสวนลุยไร่ลุยนานะฮะ ลุยสวนลุยไร่ลุยนา นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ ขอทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยตลอดไปครับเขามีเจ้ามีหน้าที่จ่ายเงินไปจ่ายเงินเลย <laughs> เมียผมนี่ทำหน้าที่ได้ดีครับมาถึงเวลาเลยพอดีเลยครับมาจ่ายตังค์เลยนะครับ เออนะครับ นี่คือ มอเตอร์ไซค์ของ โอ้ แบบที่ที่ร้ายพ่อที่ร้าย
เดี๋ยวปูไหม
ขี่ปูนั่งหน้าเลย
อ่ะปูอ่ะบ่บ่อ่ะอ่ะน้องน้องขับเลย น้องน้องขับเลย ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่
เออเออบ่ต้องดอก
ยังกล้าอยู่ยังกล้า
ย่านเด้อ
อ๋อยังกลัวอยู่
ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ